ผิดผิดผิด ก็วันนี้ นี่วันนี้เราจะไปขอเราจะมีคอนเทนต์แบบว่า วันนี้เราจะไม่ได้ทำอะไรนะครับผมวันนี้ก็มาขอลูกกวาดตามบ้านต่างๆดีกว่า จากเริ่มจากบ้านหลังแรกเลย ฉันเลี้ยงเอง โอ้บ้านหลังนี้ก็ให้ลูกกวาดมาสองแล้วผมนะ ทีนี้ก็สังเกตจาก ขวามุม ขวาล่างๆครับผมว่าลูกกวาดผมก็น่าจะไปขอมาก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่ได้ให้ทุกคนเห็นอะไรมากมายนะครับผมนะ มีสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวอยู่รอบๆที่นี่ระวังตัวด้วย โอ้ให้มาสองชิ้นเนี่ย ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ย ลูกกวาดเยอะขนาดเนี้ยอยากเก็บกินแล้วอ่ะ อุ้ยมีคนส่งพิซซ่าตัดหน้า โอเคเขาส่งพิซซ่าไปก่อน โอเคขอขอลูกกวาดต่อเลย อะไรวะ โห โห บ้านหลังนี้ให้เยอะให้ตั้งห้าชิ้นอ่ะ โอ้ดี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  ต่อไปก็บ้านหลังที่สาม สองหรือสามวะน่าจะอันนี้หลังที่สี่ ทานให้อร่อย โอ้ให้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ถ้ามีอะไรทำเพิ่มเติมเดี๋ยวก็อาจจะทำให้ดูนะครับผมนะทุกคน นะ โอเค หลังต่อไป ทรี ฮ่าฮ่าเรามีลูกอมเยอะเกินไปที่นี่ มึงบอกมีลูกอมเยอะเกินไปแต่มึงให้มาให้กูมาแค่อันเดียวด้วยนะ โถก็นึกว่าจะให้เยอะ โอ้มีคนส่งพิซซ่า นี่ไม่ใช่ทุกอย่าง อืมฉันคิดว่าจะสั่งอาหารเพิ่มอาหารเย่ ขอลูกกวาดหน่อยครับ โอเคต่อไปก็ไปขอหลังต่อไปกันดีกว่า ขี้เกียจเดินนะขับแม่งเลยแม่งเลย อะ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  ขอลูกกวาดหน่อยครับฮ่าฮ่าเรามีลูกอมเยอะกันไปที่นี่ เฮ้ย เฮ้ยให้เยอะอยู่นะ ดีใจพวกนั้นกัน คุณอยู่ที่นี่สำหรับกราโนล่าบาร์ใช่ไหมล้อเล่น ที่นี่ลูกกวาดของคุณ ต่อไป เฮ้ย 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 ให้เยอะอยู่นะ ต่อไปก็ไปบ้านหลังต่อไปกันดีกว่า เหลืออีกแค่มุมเดียว เออเออเออจะล้ม รถจะล้ม ตรงนี้ยังไม่ได้ขอ เออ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 เอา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  เออเออคว่ำคว่ำ ไปก็บ้านหลังนี้ ฉันเลี้ยงเอง <laughs> ให้มาน่ารักเลย ต่อไปก็หลังต่อไป คอนเทนต์มันดูไม่ค่อยมีอะไรน่าเบื่อน่าเบื่อเนาะ และคนหัวล้านจะเพิ่มขึ้นจากแพทย์ฟักทอง คืออะไรวะ หืม Trick or Treater โอ้ ตอนนี้เก็บลูกกวาดมาได้เยอะมากแล้วตอนนี้ เฮ้ย มีใครส่งเครื่องดื่มอะไรบ้านผมอะ อ้าว เดี๋ยวบ้านกูไม่ใช่เหรอแล้วนี่ใครเนี่ย เดี๋ยว กูยืนเจ้าของบ้านกูยืนอยู่นี่ กูอยากเห็นหน้าวะ เฮ้ย มึงเป็นใครน่ะ ว้าว ขอบคุณมาก เอานี่ เฮ้ย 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 ได้เยอะเหมือนกันนะ โอเค ขอหมดทุกบ้านแล้วกูควรไปกูไปทำอะไรต่อดีวะ เออ เห็นตรงนี้มันมีสวนฟักทองนี่ใช่ไหม ไม่รู้ว่าเป็นสวนที่อะไร <laughs> เป็นสวนอาหารเหี่ยวอะไร เดี๋ยวเข้าไปลองดูดีกว่า เพราะว่าเนี่ยก็ขอลูกกวาดมาอยู่มาครบทุกบ้านแล้วไม่รู้จะไปขอที่ไหนดี ทางเข้า โอเค เรามาลองเล่นเขาวงกตกันดีกว่า แล้วซูมขึ้นไปข้างบนไม่ได้ด้วยนะ เห็นบ่อยแล้วอยากลองเล่นบ้าง ทางนี้ไม่น่าใช่ นี่ไง ใช่ปะ ให้มาเอาอะไรอ่ะ เฮ้ย โหสิบเหรียญเลยเหรอ โห แล้วมีตรงไหนอีกเนี่ย เอาตรงนี้ ทางตันแล้วอะ ไปไม่ได้แล้วอะ ก็คงต้องก้อมต้องอ้อมอีกไกลอะ วันนี้จะจบไหมเนี่ย โอเค ไปต่อดีกว่าไหนๆก็มาละ โหไปทางไหนดีวะ ว่าทางนี้น่าจะใช่ เนี่ยไปขอลูกไปขอลูกกวาดมาครบหมดทุกบ้านเนี่ยไม่รู้จะไปขอบ้านไหนดี อันนี้เราก็มาเล่นเขาวงกตกันดีกว่าไหนๆเขาก็มีมาให้เล่นละอยากลองเล่นให้ท่านผู้ชมดูกันหน่อยสักครั้งนะครับผมโอเคละแล้วตอนนี้เราก็ได้เจอกับอีกหนึ่งกล่องที่เป็นกล่องสมบัติในฟาร์ม ไม่รู้ฟาร์มอะไรนะ ประมาณสิบโห วันนี้หวังว่าจะได้จบนะ โอเคตรงนี้ก็ตันเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรละ เราไปข้างเดี๋ยวเราไปฝั่งข้างๆกันดีกว่า ว่ามันจะมีอะไรอีกไหม เขากดเอาจริงมันก็ลึกเหมือนกันนะดูทรงอะ โอเคหลังจากนั้นเราก็ไปอีกทางหนึ่ง มันมีทางให้เราไปอีกไหมอะ เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวลองไปดูอีกรอบหนึ่ง โอเคตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมั้ง โอเคใช่ไปหมดละ เดี๋ยวจะลองไปอีกลองไปอีกอีกฟากหนึ่ง ตรงนี้ก็ไปมาหมดเรียบร้อยแล้วเราก็เราก็คงต้องอ้อม แต่ก็ต้องจำด้วยว่าเคยไปตรงจุดไหนแล้วบ้างนะ โอเคตรงนี้น่าเคยมาละ เฮ้ยนี่ไงไปทางไงอ่ะ อยากไปอ่ะ ตรงนี้น่าจะมีทางไปอยู่นี่ไง อันนี้น่าจะไปทางออกนู่นนะ งงกับเขาวงกตว่ะ ตรงนี้ไปได้ปะไม่ได้ <laughs> ไปไงอ่ะตรงนี้ก็เปิดเปิดไปแล้วอ่ะ ตรงนี้ก็ตันอีกอ่ะ มันเหมือนไปทางออกปะตรงเนี้ยใช่ปะ เฮ้ยเจออีกอันหนึ่งแล้ว ยากว่ะไปแต่แต่ละที่นะ มีตรงไหนอีกบ้างอ่ะ ว่าคลิปนี้จะจบมาก <laughs> คลิปนี้น่าจะจบสักประมาณสิบกว่านาที หรือสิบนาทีกว่าๆมากกว่านั้นถ้านานกว่านี้นะ แต่ตอนนี้ขอไม่พูดอะไรมากขอใช้สมาธิในการนี้ก่อนดีกว่า เจอแล้วสามกล่อง กล่องอยู่ทางไหนอีกวะเนี่ย โอ้เขากดเหรอเนี่ย นี่ไง เหมือนเจอทางละ โอ้ไปไม่ได้อะ ไปทางนั้นยังไงอะ ใช้เวลาเล่นนานแน่เลย อันนี้เปิดแล้วใช่ปะ อันนี้เปิดไปแล้ว ตรงนี้มีทางไหมไม่มี นี่ไงเจอทางละ โอ้ ไปตรงนั้นไปยาวเลยอะ แหละ อ๋อไอ้ที่อ้อมทางยาวๆไปทางนี้นี่เอง น่าจะเจอกับอีกกล่องหนึ่งนะ โอเค กูมีทางเลือกสองทางแยกอีกแล้วกูโคตรเกลียดเลย โอเค อย่างน้อยก็เจอ อ้อมไกลเหมือนกันนะเนี่ย อ้อมโคตรไกลเลย เจอแล้วอีกหนึ่งกอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกหกกล่อง ซึ่ง ออกได้ปะไม่ได้เนาะโอเค ตรงนี้ก็ติด ยังไงเจอกล่องแล้ว ห้ากล่องกันเลยอีกห้ากล่องโห กว่าจะอ้อมเขาวงกตได้ ตรงนี้ไปได้ปะมันมีทางไปปะ เหมือนมีแบบมีให้เลือกสองทางเลือกปะเมื่อกี้ จำได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเค ตรงนี้ อ้อม อ้อมกูชอบมากเลยนะ โหมึงอ้อมอะไรนักหนาวะเนี่ย เฮีย อ้อมเยอะชิบหายเลยอะ เดี๋ยวระหว่างทางต้องดูก่อนว่ามันมีทางไปอีกไหม นี่ไง ไปได้ปะ โอเคมีสองทางแยกไปทางนี้ได้โอเคเจอกล่องที่หกแล้วเว้ย เจอกล่องที่หกแล้วเจอกล่องที่หกแล้วต่อไปก็ ไปเอากล่องข้างในนี่ใช่ป่าวะ เราไปเอายังวะ เขากดนี่ โหมีทางแยกเยอะจัง ตัวนี้ก็เปิดไปแล้วด้วย อะไรอ่ะ เห็นอะไรแสงๆวิบวับอยู่ข้างหน้า ฮะ คืออะไรอ่ะ เอ้า อันนี้คือมึงมึงไล่กูออกมาเลยเหรอเนี่ย บ้ายังไม่เสร็จเรายังไม่ออกหรอก คลิปนี้น่าจะสิบกว่านาทีกว่าๆ เอาแล้วเว้ยกูเริ่มจำทางไม่ได้ละชิบหายแล้วไง เริ่มจำทางไม่ได้ว่า แย่แล้วไง นี่ไงไปทางนี้ โอ้ยเหี้ยเขาวงกตของแท้เว้ย ไปทางไหนอ่ะ <laughs> งงทางแล้วอะ เริ่มงงเส้นทางแล้วจำไม่ได้แล้วว่ากูกลายเป็นโรคอัลไซเมอร์ไปแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีคนหุ่นไขลาน นี่ไงเจอหนึ่งกล่องก็กลายเป็นเจ็ดกล่องพอดี ใช่ไหม เจ็ดกล่อง แปดเก้าสิบเหลืออีกสาม ยากชิบหาย เมื่อกี้เหมือนมีทางออกแต่ว่ายังไม่ออกครับ เพราะเรายังทำแบบภารกิจ mission ของเรายังไม่เสร็จ ตรงนี้ก็น่าจะออกไปได้เนาะ โอเคนี่ก็น่าจะเป็นทางเดียวกันที่เรามาเอา กล่อง เหลืออีกสามกล่องอันนี้คือให้เลือกเหรอ ให้ทำอะไรอ่ะ คลิปก็ปามาสิบห้านาทีกว่าๆแล้ว เอิ่ม ตอนนี้ก็น่าจะเป็นทางตรงยาวๆไม่น่ามีอะไร กล่องก็เก็บไปแล้ว ไม่มีกล่องอยู่ไหมอะ ไม่ใช่มาทางออกนี่หว่า อันนี้มันทางเมื่อกี้มันทางออกเรายังจะยังไม่ออกนะครับเพราะว่า เรายังทำ mission ภายในฟาร์มนี้ยังไม่เสร็จ โอเคตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางยาว กินได้ไหมอยากกินนะ <laughs> ของมาอย่างเยอะเลยนะ ลูกกวาดเนี่ย โอเคไม่ใช่เมื่อกี้มันไม่ใช่ทางเข้าเนาะ ข้างในมีกล่องปะนี่ไง นี่ไงเข้าได้ปะตรงนี้เข้าไม่ได้อะ ตรงนี้มีอีกปะไม่มี นี่ไงเจออีกหนึ่งกล่องแล้ว นี่ที่เหลือปิด นี่ไงเรียบร้อย เหลืออีกสอง เราจะทำ mission complete แล้วเนี่ย โหยากเหมือนกันนะเอาจริงอะ ยากมาก ตามล่าตามล่ากล่องสมบัติในสวนฟาร์ม วันฮาโลวีน ตรงนี้ที่เหลือจะเปิดหมดแล้วมั้ง ก็เหลือน่าจะเหลือแค่ตรงโซนโซนตรงมาตรงนู้นอะ น่าจะเหลือโซนตรงนี้แหละ เพราะว่าไอ้โซนตรงนี้เปิดไปหมดแล้วน่าจะหมดแล้วมั้ง ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ เหลืออีกสองกล่อง ตามหาต่อดีกว่า เชี่ยพอหากล่องเจอแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย ตรงนี้เปิดยังตรงนี้เปิดไปแล้ว เปิดไปแล้วเปิดไปแล้วเปิดไปแล้วนี่ไงตรงนี้ยังไม่ได้เปิดโอ้โหสองกล่องเลยเหรอ เฮ้ยภารกิจก็สำเร็จแล้วดิ เสร็จแล้วภารกิจเสร็จภารกิจแล้วเว้ยสองกล่องว้าว เดี๋ยวเปิดทีละกล่องครับ แล้วก็ mission complete ว้าวครบสิบกล่องเลยเว้ย เอ อะไรอ่ะ อ๋อไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละออกได้แล้วมั้ง ออกได้ปะ ชีวิตจริงนี่ออกได้แล้วนะ โอเคที่เหลือก็แค่ออก ภารกิจในฟาร์มนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมโอ้โห คลิปนะเกือบเกือบจะเนี่ยเกือบจะยี่สิบนาทีแล้วนะ ที่เหลือก็แค่ออกจากฟาร์มสินะเราก็ไม่มีภารกิจอะไรติดค้างละ หากล่องสมบัติครบสิบกล่องครบสำเร็จสมรวม โอ้ เฮีย พูดพูดลิ้นลิ้นพันอีกแล้ว โอเคแต่ก็ช่างไม่เถอะ แล้วก็ กลับสู่ข้างนอกอ๋อไม่ใช่ทางนี้มั้ง นี่ต้องทางนี้สิ ใช่ไหม ไม่น่าใช่ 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 ทางนี้แหละ ทางนี้ชัวร์แล้ว ทางนี้ชัวร์แล้ว โอเค อันนี้ชัวร์ของแท้แล้ว ออกแล้ว เนี่ย จะยี่สิบแล้วเนี่ย รวมกับเวลาเดินออกอีก โอเค ครบหมดเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบกล่อง แล้วทำไงต่ออ่ะ แล้วกูได้อะไรอ่ะ แล้วผมได้อะไรอ่ะ อ้าว สรุปก็คือจบแบบนี้เลย โอเคแล้วก็ ลาจากแค่นี้แหละ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ